เสาร์อาทิตย์ตามติดชีวิตลูกครูครูสายเปย์ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องออมก็จะมาแกะ มิกกี้ and Friends นะคะ
มันคืออะไรคะน้องออม
มันคือแก้วกับ ที่ใส่ข้าว เป็นจานก็มีส้อมช้อนให้ค่ะ
ไหนดูสิคะดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
อันนี้มาจากเซเว่นรอนานมากค่ะ
เหรอคะรอกี่เดือนคะ
3 เดือนค่ะ
อ๋อโอเคเรามาแกะกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะจะ
แกะดูสิคะ
แกะยากแกะเย็น เย็นแกะยาก
ว้าว
มันเปิดของ โอ๊ยทำไมหนูไม่ได้แก้ว
มันอยู่ข้างในหรือเปล่าคะลูก
ลองดูสิ
ลองดูสิคะลองดูสิคะ ลองดูสิคะลองดูสิ
เราจะแกะยังไงมันเนี่ย แกะกันไก่
แกะยังไงคะ
ถ้าใครจะให้ผู้ถ้าใครจะใช้
อะไรนะคะ
ของมีคมต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแทงมือบ้างตัดมือบ้าง นี่ระวังนะ
โอ้น้องออมไม่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหรอคะ
ตัดเองค่ะคุณไปตากล้อง
<laughs> ว้า
เฮ้ยมีอะไรอยู่ในนี้
ว
ขอแกะอันนี้ออกก่อน
อะไรนะ โอเคระวังนะคะ
แล้วขอกระตัดแป๊บเดียวจ้า
แป๊บเดียวจ้า ว้าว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 ระวังมือนะคะคนสวย
ดูเดี๋ยวมือขาดไม่สวยแน่
<laughs> มือขาดไม่สวยแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
พังดิ
<laughs> ดูสิคะเรามาลุ้นกันค่ะ
แกะให้เลยเนาะ
มันจะมีอะไรบ้างคะอยู่ในนี้
ยังไม่ทันได้เปิด
ลองทายดูสิคะ
บอก
ใครทายถูกให้รางวัลดีไหม ดีไหมคะ
ให้แก้ว
ให้แก้ว มีอะไรบ้างคะ
เย้ มีขวดน้ำค่ะ
มีขวดน้ำ 2 ขวด
กับส้อมช้อนแล้วก็
ส้อมช้อน กล่องค่ะ
ด้วย
โอ้โห
อันนี้มันเป็นรูปอะไร อันนี้มันเป็นรูปถ่ายรูปตัวเองเนาะ โอ้อันนี้ถ่ายกับเพื่อน โอ้ถ่ายกับหลายคนเลย อันนี้เป็นวิวของถ่ายรูปปะเนี่ย
โอเคค่ะ
อันนี้มันน่าจะเป็นของถ่ายรูปเพราะว่ามีโทรศัพท์เยอะมาก
โอเคค่ะ รู้แล้วเนาะ
จะแกะดูกันก่อน
โอเค
แกะไหม
ค่ะ
แกะไหม
แกะ ค่ะ
แกะค่ะ นะคะน้องออมก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย